กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story นะครับผม อ่ะ วันนี้อยู่กับคันดำเนาะ วันนี้ผมจะมาล้างโซ่ ดูโซ่ครับสภาพโซ่ ขึ้นสนิมหมดแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะมาแกะตรงที่ บังสเตอร์หน้าออกเลยนะครับ มาดูข้างในว่ามันจะโสโครกขนาดไหน โอเคเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนิดนึง เพราะว่ารถผมก็ดูแลดูครับฉีดไอ ไอ จาระบีจาระบีขาวเนาะ ฉีดไปแล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูรถผมกันครับ อ่ะมาดูรถผมกัน ดูแลดีมากนะเนี่ยผมฉีดจาระบีขาวไว้แล้ว ไม่ค่อยมีสนิมนะครับผม แต่ข้างในนี่ผมยังไม่แกะล้างนะผมจะไปแกะคันสีดำออกนะครับผมว่าน่าจะโสโครกกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตอนแกะคันสีดำเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมก็ล้างคอท่อด้วยล้างตัวเครื่องด้วยฉีดน้ำยาล้างไปนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ ให้มันซึมไปก่อนแล้วค่อยฉีดเดี๋ยวแล้วค่อยฉีดน้ำใส่นะครับผม ให้น้ำยามันกัดก่อนสักพักหนึ่งครับ นี่จะมาล้างคันนี้เนาะเดี๋ยวเราแกะตรงสเตอร์ก่อนตรงครอบสเตอร์หน้าก่อนนะครับ เราทำความสะอาดมาดูแลมันหน่อยครับดูดิตรงนี้ก็โสโครกเลยครับ ของผมใหม่เอี่ยมไหมนะ โอเค เอานี่ครับ โอเคเราแกะเรียบร้อยเนาะเราก็ฉีดน้ำยา ฉีดไปแล้วฉีดโซ่ โสโครกมากเลยครับคันนี้ นี่ครับบังสเตอร์หน้า มันก็จะมีพวกคราบจระบีคราบฝุ่นคราบอะไรครับมันก็จะเหนียวเหนียวอยู่ เดี๋ยวเราก็ใช้แปรงสีฟันเก่า นี่ล่ะ นี่ครับแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้ โอ้ออกดีเลยแจ๋วเลย ใส
ไข่โซ่ไข่แล้วมันเนาะ
โอ้เศร้าไข่ได้ด้วยแล้ว
โอ้กูบ่เล่นน้ำมึงย้อนมึงไข่นั่นแหละ
กูหูอยู่ แม่มือหนึ่งไม่ได้อัด เอาว่าไปก่อนเอามึงไปแต่กูไปล้างเอง
เฮ็ดหยังมัน
ล้างโซ่ครับ เราต้องดูแลหน่อยนะครับผม รู้สึกว่าโซ่มันตึงไปเนี่ย ตึงแห้งโผล่กูวะมึงไปตึงสัวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
นี่ครับคราบคราบสนิมออกเลยหลุดออกเลยเนี่ยดูใกล้ๆใสเลย แล้วก็แปรงขัดกันครับก็เอาน้ำฉีด ถ้าเราไม่มีเงินซื้อพวกน้ำยาพวกนี้เราก็ใช้นั่นก็ได้ครับ น้ำมันโซล่า ดีเซลโซล่าครับ โอ้โสโครกมากตรงนี้ เหมือนตัวนี้ล็อก ล็อกน็อตไว้ด้วยนะเขาทำเหมือนทำงอไม้เหมือนล็อกน็อตไว้ด้วย ที่จริงเราก็ต้องหมั่นดูแลโซ่ครับเพราะว่าโซ่เนี่ยเป็น เป็นอุปกรณ์สำคัญในเวลาขับขี่นะครับเพราะถ้ามีอุบัติเหตุเกิดอาการโซ่ขาดโซ่อะไรมาเนี่ยเรา มีความเสี่ยงสูงนะครับ มันฉีดสเปรย์หล่อลื่นไว้ครับผมอันนี้เราก็ล้างแล้วก็มีสเปรย์หล่อลื่น ผมก็จะใช้เป็นจาระบีจาระบีขาวอ่ะจาระบีไม่มันไม่มันไม่เยิ้ม เหมือนที่ผมไปถ่ายให้ดูครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองมาฉีดดูตรงนี้ก่อนหม้อน้ำ จริงแล้วหาผ้ามาเช็ดมาถูด้วยครับมันจะได้ออกง่าย ครับผม สุดไป นี่ครับผม หลังจากที่โซโครก สายปิ้งไงเนาะโซ่เรา มันก็ได้เท่านี้นะครับเพราะว่ามันมือมือมันล้วงไปไม่ถึง แต่โซ่นี่ก็ถือว่าโอเคนะใสขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวรอขั้นตอนสุดท้ายก็คือรอให้มันแห้งก่อนเราไม่มีเครื่องเป่าลมนะครับ จะได้เอา <coughs> จาระบีเหลวมาฉีดใส่ไอ้จาระบีใส จาระบีขาวอ่ะ บีขาวมาฉีดใส่เพราะว่าจาระบีขาวมันจะไม่กระเด็นนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูจาระบีขาวที่ผมใส่รถผมไว้นะครับมาดูรถมาดูรถผมกัน นี่ครับมันจะออกเนี่ยอย่างเงี้ยจาระบีขาวเงี้ย นี่ครับผม โฟกัสดิ นี่ครับประมาณนี้ ครับฉีด ผมแต่ผมไม่ยังไม่ได้ถอดตัวนี้ออกมาล้างนะเพราะว่าผมว่ามันก็ยังสะอาดอยู่ เดี๋ยวค่อยมันโสโครกก็ ค่อยจัดหนักเลย โอเค ล้างคันกับเพื่อนผมผมก่อนนะครับ เป็นตัวทดลอง <laughs> ใสเลยนะครับข้างในใสเลย
อ๋อเป็นไรไว้รอ
โอเค อันนี้ก็ครอบสเตอร์หน้าล้างจนใสเลยครับ
ครับครับ
ใสปิ้งเลยครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้งครับเราจะเราจะได้ฉีดสเปรย์สเปรย์เหลวนะครับสเปรย์ใสอ่ะ เช็ดให้แห้งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาจะฉีดจารบีขาว <laughs> ยัง
หยอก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 
ยุ่งกันอ่ะยองยอง นึกว่าจะนิวไฮเหรอ
หยอกหยอกหยอก
โอ้ใสเอี่ยมเลยนะครับนะ
ได้เลยใช้ได้เลย
โอ้ยเหลื่อมตาครับวะหมาหมาบเลยวะ
คนละคนเลย
เออคนละคนเลย
เออมาเป็นแอฟริกาเนาะออกมาเป็นฝรั่ง
อืมใสปิงเลยครับ นี่ครับผมติดตามช่องเอ็มประยุทธ์ด้วยนะครับเอ้ยเอ็ม Channel
เฮ้ยไม่ใช่ เขา
เอ็ม Channel เปล่าพิษ
เขาไล่ไปเปลี่ยนแล้วครับเออ
เปลี่ยนชื่อช่องเลยเนาะ
ครับ เอ็ม Channel ครับ
เอ็ม Channel นะครับ
เออติดเอ่อคนที่ไปคอมเมนต์ตีโต้บ่อยๆอะครับถ้าหาไม่เจอบางทีผม search ของตัวเองยังหาไม่เจอเลย <laughs> มันไปไหนไม่รู้
โอ้ใสเลยแล้วเรามาฉีดจาระบีเลยครับผมโอเค นี่ครับผมผมเตรียมให้หมดแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคนี่ครับเป็นจาระบีขาวนี่ครับ
ฉีดยังไง
เอาออกมาเอาเอาสีนี่จุก ใส่จุกเออ เสียบเข้าไปเอ้ยบ่แม่นบ่เป่าลมเข้าปาก
อย่างนี้ไหม
เออนั่นแหละทุย
คุ้นไหม
เออ
เออเอาทางไหนวะ
ทางไหนก็ได้ยัดเข้าไป เอาเขย่าเขย่าเดี๋ยวผมจะหมุนให้ ฉีดเข้าไปในร่องนี้ครับ
เนี่ย
เออเขย่าแรงๆก่อนเออ โอเค มันหล่อลื่นดีมากเลยนะจะฉีดอันนั้นก็ได้นะ ฉีดแห้งๆตรงยานมืดต่อไปมันก็สื่อมา
เอา
เอียงบ่ต้องเอียงกระป๋องอะเออมันตรงๆ คือฉีดแห้งซ้ำนี่บ่
มันสิฟ่งไก่เนาะ จระบีขาวอ่ะ
แมนจะรีขาวจะบอกกระเด็น อืมแต่เหม็นหัก
กินนี่ใช้ได้เลย
แต่พอแล้วมันเปลืองเปลือง
เปลืองเหรอ มันอีกบ่
<laughs> เข้าปาก ไปฉีกข้างหน้านะ
แนะ
เอามันก็สิเอาออกเลยเถอะฉีกมันแล้วฉีกข้างหน้าสเตอร์นะ ฉีกมันถั่วเลย ฉีกข้างๆข้างๆมันนะ
เนี่ย
เออว่าฉีดตรงโซ่เออฉีดตรงกลางมันเออ เออ เอ๊ะลื่นครับอันนี้มึงรถมึงพุงแห้งใช่ละ แรงขึ้นอีกละ
ร้อยสี่สิบ คือเรา
<laughs> ลอยคือผีพึ่งเหรอ
<laughs>
โอเคจีสีลายลายเปลืองแล้ว
โอเคโอเคพอแล้วนะครับ
ออกเลยพอแล้ว
ออกเลยนะครับ
โอเคนี่ครับจารบีขาว ลื่นเลยครับ แต่พูดจริงๆนะสเตอร์ตัวนี้มันมันหนืดอยู่มันต้องเปลี่ยนสเตอร์ใหม่
ฮะ
<laughs> โอเคแล้วครับผมลื่นละ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะประกอบเข้านะครับผม อีวิวิค่อยโฟกันเลยวะ อ่ะโอเคครับยังไงคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วติดตามคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม